สิบโมงเหรอมาด้วย เฮ้ย สิบโมงแล้ววะ เบรกแอลกอฮอล์ได้วะเนี่ยแอลกอฮอล์เบรก
เอาอันใดแดดแดดมายังคัก แดด ปุ่นขี้ฟ้าย่างคักเลย โอ้ ใส่ก็บอกม่วงก่อน เออเออเก็บหินหินเก็บขา อืม กินเด้อ โอ้ งามงามหันงามงามเด้อไหนกินน้ำกินไหนล่ะ เดี๋ยวเสียวปุ๋ยมาให้กินมาที่นี่ ต่อไปที่ได้กินปุ๋ย ออกดอกออกผลให้ไว้ตัว